สวัสดีครับเข้าสวนสไตล์เรานะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาทำ บอนไซมะพร้าวเล่นๆกันนะครับ ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่จะมาทำบอนไซนะครับ สำหรับต้นมะพร้าว งอกต้นนี้นะครับ ก็ได้จากการที่เราตั้งทิ้งไว้นานนะครับเป็นมะพร้าวงอกนะครับ พอเราจะเอาไปขูดมะพร้าวนะครับ มันก็จะมีรากนะครับรากยื่นออกมาครับก็มีความคิดว่าจะลองทำบอนไซดูนะครับ เราก็เลยเอาดินมาใส่นะครับใส่ถุงดำไว้เพื่อให้รากเขา ได้ยืดยาว ขึ้นนะครับ เราก็ดูหลายๆคลิปนะครับที่เขาทำกันนะครับเราก็อยากทำบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ไป ชมการทำบอนไซมะพร้าวครั้งแรกของผมนะครับ ไปครับ ครับตอนนี้เราก็เตรียม อุปกรณ์นะครับ มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับก็มีมีดนะครับ แล้วก็ดินนะครับที่เราจะ ปลูกนะครับ ในกระถางนะ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยนะ ทีนี้เราก็จะมา ตัดถุงนะครับแล้วก็ รื้อรากเขานะครับแล้วก็เอามาวางที่กระถางนะ ผิดถูกยังไงก็ ค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าเราก็มาลองทำดูนะครับ ก็ไม่ได้ ดูแบบอย่างเท่าไหร่นะครับก็เพียงดูแบบคร่าวๆนะครับที่เขาทำกันมานะครับอันนี้เราก็ทำในสไตล์ของเราเลย นี่ก็ตัดตูดออกนะ ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะผิดหรือจะถูกยังไงนะก็ลองทำดูครับ ทำได้ครับ มันก็จะเห็นรากเขาออกมาแล้ว เราก็เล่นวางเลยครับ เนี่ยก็จะเห็นรากเขาออกมาอย่างนี้ เราทิ้งเขาไว้นะครับ2 เดือน2 เดือนกว่านะครับเราไม่มีเวลาทำเนี่ยวันนี้พอมีเวลาก็มา ลองทำดูนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะ ได้ผลยังไงนะ เห็นเขาทำกันนะครับในคลิปหลายๆคลิปนะก็ลอง อยากทำดูบ้างนะครับ ใช้วิธีการหนุนไปก่อนนะหนุนไปก่อน ครับสำหรับบอนไซของเรานะครับ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอเข้าไว้อีกสักระยะหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ต้องรอรากเขานะครับรากเขายื่นออกมา วันนั้นนะครับ วันนั้นที่เราเจอมะพร้าวงอกนะครับ รากเขาจะยื่นยาวกว่านี้นะครับ แต่ไม่รู้สาเหตุอะไรมันขาดไปครับเนี่ย ตัวนี้ ขาดไป นี่ก็ขาดไป ก็เลยเหลือแค่สองรากนะครับที่ยึดโยงอยู่นะ ก็รอเขายื่นออกมานะครับ ยื่นออกมาช่วยกันนะ อันนี้เราก็จะใช้นะครับอิฐรองไว้ก่อนนะ สักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราทำการแก้ไขบอนไซของเราต่อนะ อันนี้เราก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้รากเขา ได้มุดลงไปนะ ก็คงต้องรออีกนะรออีกสักระยะหนึ่ง ส่วนตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกรีดนะครับ กรีดออก ก็ตาม สไตล์เราเลยครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะต้องไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา มาทำกันต่อนะครับวันหลังให้รากเขาสมบูรณ์กว่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำงานอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะครับทำบอนไซมะพร้าวของเราต่อนะครับ ก็ตามสไตล์ของเราเลยนะครับ ก็โอเคครับ